ซั่นติล่ะแม่ คนเฮือนเดียวกัน ขนาดเจ้าคนเฮือนเดียวกันเจ้าจังซี่ คนเฮือนอื่นเขาสิคิดจังได๋แม่
ก็ซ่าง กูบ่สน กูเอาความคิดกู
นี่
อันข่อยลูกเจ้าเด้
ลูกกูนี่แหละแฮงต้องยะการมัน กูว่าบ่กล้า บ่กล้า ยังแต่ไปแล่นเอามันมาเฮ็ดอีหยัง
เจ้าสิกล้าเบอร์ใดซั่นน่ะ
ห่วย กูสิกล้าเบอร์ใดก็เรื่องของกูได๋ กูบ่อยากให้หนังหน้ามันเป็นเด้บักผากอันนี้
แม่เฮือนเดียวกันต้องซ่อยเหลือกัน
บ่ได้ บ่ได้
อ้อยเบอร์ 13 เด้อ อ้อยเด้อล่ะ เออ
มึงบ่กล้ามันหยังอีบ้า
เอา ค่อยเว้านำลาวก่อน
เออ นายกตวน บ่ นายกตวน บ่ อย่าว่าบ่กล้าเบ้
เออ ข่อยเป็นลูกเจ้าได๋แม่ เจ้าบ่กล้าลูก บ่กล้าลูกเขย เจ้าสิเฮ็ดจังได๋ เจ้าเฒ่ามาเจ้าสิเพิ่งพาไผแม่ เจ้าคือสิว่าจังซี่ เออ
เจ้าเป็นหยังไปไผสิกี้เจ้า
อุ้ย บ่อึดดอก มึงบ่ต้องมาเว้าเลย จี้บ่จี้นั่น
เออ
เอ้ย บักอันนี้ บักสันดานนี่มันคือเว้าเป็นตาซัง
เออ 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 ฟัง ฟัง
โอ้
ย เฒ่าดิ
เขาก็สิซาสิลือว่า โอ้ อันบักนายกนั่นเบอร์ 13 น่ะ แต่มันเฒ่ามาเก่งสิบ่เลือกผู้อื่น มันสิเลือกมันอยู่บ่ เขาก็สิว่าอีก
มึง บักฮุงเหี่ยวมันเอามาฝากกู มึงแต่กูกล้าหนังหนามันเฮ็ดหยัง มึงพามันหนีเลย เดี๋ยวหนีเลย
เล็บครบซะเนาะ
ไป มึงสิหนีไปทางใดก็หนีเด้อ ทั้งลูกทั้งผัวมึง อีเบอร์ 13 กับบักเบอร์ 13 นี่ กูบ่กล้าเอาหนังหนามึงพอแฮงแล้ว มึงสิไปไสมึงก็ไปเลย มึงสิไปไสก็ไปเลย